โอเคนะครับผมกลับพบกับสวัสดี กันอีกครั้งนะครับ <laughs> พบกับรายการhow to อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ โอเค วันนี้แอดจะมาสอนการลงไฟล์เซฟนะครับผมไฟล์เซฟของเกม และนี่คือสารไทย ID ว่างๆนะครับผม ซึ่งแอดจะเอาอีกเครื่องมาใส่นะครับ โอเค สมมุตินี่คือเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเก่านะครับผม ให้เรากดเข้าตั้งค่า แล้วก็เซฟนะครับผม เราสามารถกดโหลดเซฟนะครับผม เพื่อคัดลอกนะ แล้วก็ สามารถไปวางที่เครื่องใหม่ได้เลยนะครับผม โอเค กดโหลดเซฟ จากนั้นก็กดคัดลอกนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าตอนอัดเนี่ยแอดก็ลืมไป ไม่ได้ใช้เสียงไมค์นะ นี่เป็นเสียงระบบทั้งหมดเลย โอเค หลังจากนั้น กดปิด แล้วก็กดออกนะครับผม หลังจากนั้นเราจะใช้โปรแกรม ES File Explorer นะครับผม โอเค ก็กดเข้าแอปไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่ 3 จุดข้างขวาบน กดใหม่ แล้วก็สร้างไฟล์นะครับ เราตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรก็ได้นะครับผม ผมจะตั้งมั่วๆนะ โอเค หลังจากนั้นกดตกลงนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ข้อความ กดเวลานี้เท่านั้น หลังจากนั้นกดแก้ไขครับ แล้วก็กดคลิกค้างนะครับผม แล้วก็กดวางได้เลย โอเค หลังจากวางเสร็จนะครับผม ให้เรากดเซฟหรือว่าบันทึกนะครับผม แล้วกดออกมา กด ค้างนะครับผมที่ไฟล์ หลังจากนั้นกด 3 จุดขวาล่าง นะครับผม แล้วก็กดแบ่งปัน แล้วก็จะส่งไปที่ Message นะครับผม ซึ่ง Message เนี่ยเรามักจะใช้ มือถือเครื่องอื่น นะครับ หรือว่าบนPC บน iOS อย่างเงี้ยก็เฟซอันเดียวกันนะ ก็สามารถเปิดไฟล์นะครับผม ก็ขออนุญาตขอเซ็นเซอร์นะครับผม ให้กดไปที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ ES ไฟล์เหมือนเดิม โอเค แล้วก็ไปที่ไฟล์เซฟนะครับผม ซึ่งผมมีไฟล์เซฟอยู่แล้วเนาะ ให้กดไปแล้วก็กดเวลานี้ครั้งนี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งเอาไฟล์เซฟจากอีกเครื่องของเรามานะฮะ แล้วก็กดแก้ไข แล้วก็กดทั้งหมดนะครับผม โอเค แล้วกดคัดลอกนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดออกได้เลยนะครับผม แล้วเข้าไปที่เกมนะครับผม เข้าไปที่เกมเครื่องใหม่นะครับ กดไปที่ตั้งค่า แล้วก็จุดเซฟเหมือนเดิมนะครับผม รูปเซฟนะครับ หลังจากนั้นให้กดที่ช่องว่างขาวๆเลย แล้วก็วางนะครับผม จะกดค้างวางก็ได้ หรือว่าจะกดวางเลยก็ได้นะครับ ก็รอนานด้วยนะ กดไปที่เสร็จสิ้นนะครับ ก็ถ้าเราคัดลอกมาหมดเนี่ย มันก็สามารถกดนำไปใช้ได้เลยนะครับผม ถ้ากดคัดลอกไม่หมดเนี่ย มันก็จะกดตกลงไม่ได้นะครับ อันนี้คือคัดลอกมาหมดนะฮะ ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ลืมปรับนะ โอเค ตกลงไปนะครับผม ก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม สำหรับย้ายเซฟนะครับ โอเค ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe แอดด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ